ค่ะณตอนนี้นะคะในส่วนของสถานการณ์โรคโควิดนะคะ จริงๆในภาพรวมของเราเองนะคะก็มีอยู่ประมาณ
ค่ะ
4,000 กว่ารายนะคะซึ่งก็ ถ้าดูณตอนนี้นะคะสำหรับเรื่องของการเสียชีวิตเนี่ยของทางพื้นที่ที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 12 เนี่ยรับผิดชอบอยู่ก็ไม่มีเสียชีวิตเลยนะคะ
ค่ะค่ะ แล้วโดยสถิติ เขาเรียกว่าระหว่างไข้หวัดใหญ่โควิด-19 อันไหนมากกว่าน้อยกว่ากันคะสำหรับ พื้นที่สกร 12ค่ะ
ไข้หวัดใหญ่จะสูงกว่าค่ะเพราะว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันจะเป็นโรคที่เขาเรียกว่าเป็นโรคประจำถิ่นนะคะก็มีมานานแล้วเนาะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ มีสะสมมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ของโควิดเนี่ยมันเป็นเชื้ออุบัติใหม่เนาะซึ่งเพิ่งมีมาเมื่อตอนที่มีโควิดระบาดนะคะ
ค่ะ
ก็อาจจะมีการปรับตัวของตัวเชื้อเองก็อาจจะไม่ได้มากพอนะคะแต่ณปัจจุบันนะตอนนี้ก็ถือว่าก็เริ่มมากขึ้นแต่ถ้าถามว่าเทียบกับในปีที่ผ่านมานะคะ
อืม
เปรียบเทียบค่าที่คาดว่าจะเกิดนะคะมันก็ไม่ได้สูงกว่ากันสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่า
ค่ะ
มันเป็นพอดีมันเป็นช่วงที่เพิ่งผ่านเทศกาลสงกรานต์มานะคะซึ่งในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่มีการพบปะมีเรื่องของการเดินทางรวมกลุ่มมาค่อนข้างจะหนาแน่น
ค่ะ อืม
ซึ่งตอนช่วงที่โควิดระบาดเมื่อที่ผ่านมานะคะประสบการณ์เราก็จะเจอว่ามันก็สูงในช่วงเดียวกันกับช่วงเทศกาลสงกรานต์
อืม
เหมือนเดิมเลยค่ะพอมาในช่วงนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะทั้งไข้หวัดใหญ่แล้วก็โควิด
ค่ะ ค่ะ
ก็มาระบาดตอนช่วงที่มีการพบปะที่เดินทางกันหนาแน่นอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เกิดการระบาดขึ้นมา
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะทีนี้วิธีการป้องกันนะคะของทั้งสองโรคนะคะการป้องกันอาการการดูแลตัวเองกับมาตรการที่แล้วก็มีประเด็นไหนทั้งสองโรคที่มันน่ากังวลเรื่องของความรุนแรงของอาการ นะคะกับกลุ่มไหนยังไงคะน้องคะค่ะ
ในสองกลุ่มนี้นะคะในเรื่องของการติดต่อค่ะมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเนื่องจากว่าเป็นโรคของโรคระบบทางเดินหายใจ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าไป
ค่ะ
ในพูดเรื่องความเสี่ยงหรือกลุ่มเสี่ยงสถานที่เสี่ยงนะคะก็มีโอกาสที่จะติดได้เหมือนกันก็อยู่ที่ว่าณตอนนั้นที่เราเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นเนี่ยกำลังติดเชื้อโควิดหรือติดเชื้อไข้หวัดใหญ่
อืม
นั้นที่สำคัญนะคะเนื่องจากว่า โรคนี้เราก็ต้องรู้ก่อนว่าการติดเชื้อมันติดได้อย่างไรก็คือถ้าสมมุติว่าคนที่มีอาการนะคะมีอาการแล้วมีไอมีจามมีน้ำลายแล้วไม่ใส่แมสนะคะก็ทำให้ถ้าเดินปะปนไปที่คนที่หนาแน่นคนอื่นๆก็จะสามารถรับเชื้อได้จากฝอยละอองที่ออกมาจากร่างกายของคนที่ป่วยนะคะ
อืม ค่ะ
นั้นก็มีโอกาสที่จะทำให้คนคนนั้นเนี่ย คนที่ไปเดินไปสัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อนะคะมีโอกาสรับเชื้อได้ง่าย
อืม
ซึ่งตรงส่วนนี้ค่ะมันก็จะทั้งสองโรคเนี่ยการติดเชื้อการรับเชื้อเนี่ยลักษณะเดียวกันเพราะฉะนั้นการป้องกันตัวเองนะคะก็คือต้องหลีกเลี่ยงอะค่ะถ้าในช่วงที่มันมีการระบาดของโรคหรือมีประชากรหนาแน่นที่เราไปนะคะถ้าคิดว่ามันไม่แน่ใจนะคะเราก็ใส่แมสนะคะในสถานที่หนาแน่นอันนี้อันดับแรกเป็นเรื่องของการป้องกันตัวเองนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้ที่บอกนะคะว่าก็คือการไปโดนน้ำลายโดนเสมหะหรือโดนสิ่งคัดหลั่งน้ำมูกน้ำลายของคนที่ติดเชื้ออย่างเงี้ยค่ะ บางท่านก็ไม่ได้ใส่แมสใช่ไหมคะคนที่ป่วยก็อาจจะเอามือไปจับจมูกจับอะไรเวลาไอจามแล้วเอามือไปจับ
ค่ะ
ภาชนะหรือจับสิ่งของอุปกรณ์บางอย่างแล้วทำให้คนอื่นเนี่ย ไปจับต่อแล้วไม่ได้ล้างมืออย่างเงี้ยค่ะพอไม่ได้ล้างมือก็เอามาโดนปากโดนจมูกอย่างเงี้ยนะคะก็ทำให้รับเชื้อได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญถัดมาก็คือการล้างมือนะคะต้องล้างมือบ่อยๆล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่นะคะก็คือหมั่นทำความสะอาดนะคะในตรงส่วนนี้กับของใช้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เราต้องไม่ใช้ของ กับคนอื่นนะคะอย่าใช้ของร่วมกันนะคะเพื่อความปลอดภัยที่ในช่วงที่มีการระบาดนะคะซึ่งช่วงนี้ก็ถือว่ามันมีการระบาดอยู่นะคะ
อืม อืม ค่ะ
ยังไม่ค่อยหมดช่วงฤดูเพราะมีฤดูฝนตามหลังมาจากสงกรานต์มันก็เลยทำให้เกิดต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ เอ่อถามท่านรองผอนิดนึงค่ะว่าตอนเนี้ยโรคโควิด-19 เนี่ยถือว่ามันเปลี่ยนแปลงสถานภาพจากโรคระบาดเป็นโรคประจำถิ่นหรือยังคะณตอนนี้นะคะค่ะ
ตอนนี้เราถือว่าเป็นโรคประจำถิ่นแล้วนะคะเพราะว่าเราถอดออกมาจากโรคติดต่ออุบัติใหม่
อ๋อ
แล้วก็โรคที่เขาเรียกว่าโรคที่ต้องเฝ้าระวัง
อืม อืม
ที่เป็นโรคอุบัติใหม่นะคะแล้วเราก็นับว่าโรคนี้เป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะเพราะงั้นวัฏจักรของโรคก็จะคล้ายกับไข้หวัดใหญ่เหมือนกันคือไหมคะค่ะค่ะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวก็จะมาตลอดค่ะมาทุกปีมาในช่วงฤดูกาลของมันนะคะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
ที่มันเคยมีมาค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นโควิดนะตอนนี้นะคะส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยเจอว่ามีไข้สูงนะคะส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นด้วยมีน้ำมูกนะคะจะเป็นคล้ายๆเป็นหวัดนะคะอาการคล้ายๆเป็นหวัดอาการจะค่อนข้าง
อ๋อ อืม
ไม่รุนแรงเท่าไข้หวัดใหญ่ถ้าไข้หวัดใหญ่ส่วนใหญ่จะนำด้วยการมีไข้นะคะมีไข้สูงค่ะปวดศีรษะอะไรพวกนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งไข้หวัดใหญ่ ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ที่มีสายพันธุ์ที่เป็น ชนิด A อย่างเงี้ยนะคะก็ค่อนข้างจะมีอาการรุนแรงสักหน่อยค่ะซึ่งอันนี้ก็จะเสี่ยงสำหรับการที่ถ้าไปเกิดในกลุ่มผู้สูงอายุอะค่ะก็จะทำให้มีโอกาสที่จะทำให้เกิดอาการนิโมนปอดอักเสบอะไรได้นะคะซึ่ง
ค่ะ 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 ค่ะ
กลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มที่คนที่มีโรคประจำตัวเนี้ยค่ะอันนี้จะเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ทำให้เกิดอาการรุนแรง
อืม
ส่วนโควิดจริงๆก็เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าโควิดเนี่ย เนื่องจากอาการที่เวลามันเกิดกับคนโดยปกติหนุ่มสาวเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะจะสังเกตเห็นว่าณตอนนี้เชื้อมันไม่ค่อยทำให้เกิดอาการรุนแรงสักเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าประเด็นปัญหาก็คือว่าเด็กๆนี่แหละค่ะที่จะนำไปสู่ผู้สูงอายุ แล้วก็กลุ่ม
อืม
ปู่ย่าตายายที่อาจจะมีโรค เบาหวานโรคประจำตัวอะไรพวกนี้ค่ะแล้วไม่รู้ตัวแล้วอาจจะไปสัมผัสกับผู้สูงอายุพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่บ้านได้ก็อาจจะทำให้เกิด
ค่ะ ค่ะ อืม
อาการรุนแรงขึ้นมาค่ะ
ค่ะแต่ว่าถ้าไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันมีเขาเรียกว่ามีเรื่องของวัคซีนใช่ไหมคะประจำทุกปีให้กับกลุ่มเสี่ยงอยู่ซึ่งผู้สูงอายุก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ได้รับวัคซีนนะคะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อยู่แล้วทุกปีแต่ว่าโควิด-19 มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้
คนกลุ่มนี้ถ้าเป็นแล้วจริงๆก็คือเราอยากจะเน้นนะคะว่า
เชิญค่ะ
ถ้าสมมติว่าอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะก็คือเราสามารถที่จะอยู่ได้แต่ถ้าในบ้านเนี่ยมีผู้ที่อยู่ร่วมบ้านอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าถ้าไม่แน่ใจนะคะว่าจะติดโควิดหรือเปล่ามีอาการขึ้นมาก็แนะนำให้ทำ
ค่ะ
ATK นะคะเพื่อที่เราจะได้รู้ตัวว่าอ๋อเราไม่ควรไปเข้าใกล้หรือควรจะแยกตัวเองออกมาจากบุคคลในบ้านนะคะ ก็อาจจะต้องเหมือนสมัยที่โควิดระบาดนะคะก็คือถ้าใครรู้ตัวว่าไม่สบายนะคะคิดว่าน่าจะเป็นโควิดเราก็แยกตัวออกมาจะไม่ไปปนไปยุ่งอะไรกับคนกลุ่มที่มีความเสี่ยงที่จะรับเชื้อแล้วเกิดอาการรุนแรงในบ้านนะคะ
อืม อืมค่ะค่ะ
สำหรับเรื่องของการกักตัวณตอนนี้นะคะถ้าสมมติว่าจริงๆเนี่ยถ้ามีอาการรุนแรงนะคะก็คือถ้าตรวจ ATK แล้วพบว่าบวกอันนี้ก็ควรจะไปพบแพทย์เป็นอันดับแรกเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ถ้าอาการไม่ได้รุนแรงนะคะก็คือสามารถทำงานได้ตามปกติก็ใส่แมสนะคะแล้วก็แจ้งในที่ทำงานหรือที่เราไป คือถ้าเราต้องไปทำงานเนี่ยก็ต้องแจ้งนะคะแล้วก็แยกตัวออกมาเลยถ้าอาการไม่รุนแรงแล้วก็
อืม ค่ะ
เราจริงๆเราต้องเสนอแนะนะคะว่าถ้าเกิดในหน่วยงานหรือในองค์กรหรืออย่างโรงงานเองนะคะซึ่งการหยุดงานอะไรพวกนี้ค่ะบางทีมันก็มีผลกระทบต่อเขาเยอะเนาะเรื่องของการทำงานนั้นตรงนี้เนี่ยก็คือในส่วนตรงนี้มาตรการในแต่ละองค์กรของตัวเองเนี่ยก็อาจจะต้องมีจุดแยกสักหน่อยหรือก็คือหางานที่ไม่ไปปนไปยุ่งอะไรกับคนอื่นนะคะแยกตัวออกมา
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
แล้วก็มีสถานที่ให้เขาได้แบบว่านั่งกินข้าวนั่งอะไรจริงๆก็เหมือนเมื่อก่อนเลยนะคะของโควิดที่อาจจะมีจุดแยกออกมาประมาณนี้ค่ะแต่ก็สามารถมาทำงานได้นะคะแต่ยกเว้นว่าถ้าไปพบแพทย์แล้วหมอตรวจเกิดมีอาการปอดอักเสบอะไรเงี้ยปอดติดเชื้ออย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็หมออาจจะมีการออกไปรับรองแพทย์แล้วก็ให้พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านจนกว่าจะหายอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 อ๋อ
3-5 วันนะคะที่คุณหมอเขาจะให้หยุดพักค่ะ
อา ค่ะ
ทางกรมเองนะคะทางกรมควบคุมโรคเองที่ดูแลในเรื่องของการมาตรการให้ข้อเสนอแนะมาตรการตรงส่วนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ได้มีการออกข่าวนะคะแล้วก็มีการให้ข้อมูลนะคะเพื่อที่จะให้สื่อมวลชนนะคะได้ออกข่าวได้อย่างถูกต้องนะคะตามก็จะมีการพูดถึงจำนวนผู้ป่วยสัดส่วนการเสียชีวิตนะคะซึ่งตรงนี้มีการแถลงข่าวตรงส่วนนี้เพื่อที่จะทำยังไงให้คนของเราอะค่ะประชาชนเนี่ยก็คืออย่าให้มีความตระหนกในเรื่องของอันนี้มากเกินไปนะคะแต่ว่าที่สำคัญเราก็เน้นว่าก็ขอให้มีความตระหนักเนาะในการที่จะป้องกันแล้วก็ดูแลตนเองนะคะไม่ให้มีการติดเชื้อหรือถ้าติดแล้วต้องไม่แพร่ไปที่คนอื่นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้ก็ ทางกรมควบคุมโรคก็อยากจะฝากนะคะในเรื่องของมาตรการในเรื่องของ
ค่ะ
สิ่งที่ประชาชนที่จะต้องใช้ชีวิตกันนะคะได้อย่างมีความสุขนะคะปราศจากโรคนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ณตอนนี้นะคะก็อาจจะมีถ้าพบว่ามีอาการที่รุนแรงนะคะอาจจะก็จะมียาในเรื่องของโควิดเนี่ยที่โรงพยาบาลให้แต่ถ้าส่วนที่มันไม่ได้มีอาการรุนแรงนะคะก็รักษาตามอาการค่ะเพราะว่าเชื้อนี้มันเป็นเชื้อไวรัสเนาะแล้วมันไม่มียาที่รักษาโดยเฉพาะค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นั้นตรงนี้สามารถที่จะรักษาได้ตามอาการถ้าไอก็กินยาลดอาการไอหรือถ้ามีน้ำมูกก็กินยาลดน้ำมูกประมาณนี้ค่ะ
อืม อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะสำหรับมาตรการนะคะในเรื่องของการอันดับแรกก็คือเรื่องของการป้องกันเนาะการป้องกันตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนะคะก็คือเราต้องหลีกเลี่ยงนะคะในการที่จะเข้าไปในสถานที่แออัด
ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ขอให้มีการปิดจมูกปิดปากปิดจมูกนะคะก็คือใส่แมสนะคะแล้วก็ กลับมาบ้านนะคะต้องพยายามล้างมือก่อนนะคะจับลูกจับหรือสิ่งของอะไรในบ้านเนี่ยก็เน้นเลยนะคะว่าท่องไว้ในใจเลยนะคะว่าขอให้ล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสะอาดนะคะน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ถ้าในกรณีที่
อืม ค่ะ ค่ะ
เรามีอาการแล้วนะคะก็คือขอให้ ไปลองตรวจดูนะคะถ้ามีบุคลากรอยู่ในบ้านมีคนอยู่ในบ้านนะคะก็อยากให้ลองตรวจ ATK ก่อนว่าเรามีการติดเชื้อจริงไหมถ้ามีการติดเชื้อนะคะก็ขอให้ไปพบแพทย์นะคะถ้ามีการรุนแรงรวมถึง
อืม
พยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปสัมผัสสิ่งของในบ้านหรือบุคคลในบ้านนะคะ
ค่ะ
ส่วน ผู้สูงอายุนะคะในกรณีผู้สูงอายุหรือคนเจ็ดกลุ่มเสี่ยงนะคะ ที่สามารถจะไปรับบริการวัคซีนที่ทาง กระทรวงสาธารณสุขได้จัดไว้ให้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะให้ไปรับวัคซีนให
อืม้
ได้ทุกคนนะคะซึ่งกลุ่มเสี่ยง7กลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะคะก็จะมีตั้งแต่กลุ่มเด็กนะคะเด็กอายุ6เดือนถึง2ปีกลุ่มหญิงตั้งครรภ์นะคะที่มีอายุครรภ์ตั้งแต่12ถึง20สัปดาห์แล้วก็ผู้สูงอายุที่มีอายุ65ปีขึ้นไป
อืม อืม
กลุ่มโรคที่เป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรังนะคะเป็นโรค ระบบทางเดินหายใจนะคะโรคหอบหืดโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองไตวายเบาหวานมะเร็ง
อืม ค่ะ
ที่ได้รับเคมีบำบัดกลุ่มนี้นะคะก็ควรจะไปรับวัคซีนไข้หวัดใหญ่รวมถึงผู้พิการทางสมองผู้ที่มีโรคเรื่องของทาลัสซีเมียภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะแล้วก็กลุ่มคนอ้วนนะคะที่มีน้ำหนักเกินนะคะประมาณสัก100
ค่ะ
กิโลขึ้นไปเนี่ยควรจะไปรับวัคซีนนะคะซึ่งตรงนี้ทางกระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมไว้ให้แล้วนะคะ
อืม
ถ้าภูมิต้านทานให้ดีนะคะสิ่งที่สำคัญเรื่องของการ
ค่ะ
ออกกำลังกายเนาะ
อืม
เขาเรียกว่าออกกำลังกายปฏิบัติตัวตาม
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าไม่ไปคลุกคลีหรือไม่ไปเสี่ยงกับในแหล่งที่ มีคนเป็นจำนวนมากอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะอันนี้แล้วก็รับประทานอาหารนะคะรับประทานอาหารที่ทำให้ร่างกายของเรานะคะ
อืมค่ะ แข็งแรงนะคะค่ะ
มีสุขภาพแข็งแรงค่ะรับประทานอาหารครบ5หมู่นะคะตามหลักของการอะไรนะตามหลักโภชนาการนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็พัฒนาสุขนิสัยส่วนบุคคลนะคะ
ค่ะค่ะ
น้ำนะคะออกกำลังกาย3 อค่ะเนาะอยากจะให้
อืม
ปฏิบัติตามนั้นนะคะก็จะทำให้ปราศจากโรคไม่ติดเชื้อได้ง่ายถึงติดก็ไม่ทำให้เรามีอาการรุนแรงนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ